หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับ พระอาจารย์มหานพดลนะครับนี่ ห้วยเก็บมาแต่ทางใดนี่ครับนี่
ทั้งใส่ขึ้นมากเลยครับ
เลี้ยวเบิดระเบิดทั้งเงินของกรรมฐานน้ำพุ่น
เรียบร้อย
นี่นะครับเก็บแต่เช้าๆเลยนะครับ พระอาจารย์มหานพดลนะครับ ฉายาอย่างก็เหือ
ธนวังโส
ธนวังโสนะครับวงแห่งเงินทองนะครับ แต่บางทีอาจจะไม่มีเงินมากนะครับ <laughs> ไป รูปเดียววงมันนี่
ครับอาจจะไม่เพิ่งไปบินบาตครับผม
โอ
ผม้ก็ว่ามันบนมันฝนตกแบบนี้บ่ไปดีกว่า
นะครับ <laughs> นะครับครูบาอาจารย์นะครับช่วยงานดูแลความสะอาดนะครับ เดี๋ยววันนี้ลืมแว่นตานะครับ รีบร้อนมาถ่ายแต่เช้าๆก็เลยลืมแว่นตานะครับ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับแม่ชีนี่จำไม่ได้เลยนะครับ
จำไม่ได้เลยใช่ไหม จำแม่ชีไม่ได้
<laughs> แผนกของหวานนะครับนี่วันนี้ไม่รู้จะได้อะไรหวานๆนะครับ เด้อถ้าเป็นโรคเบาหวานก็โทษแม่ชีที่แผนกของหวานนี้นะครับ
มีแตงมีแก้วมังกร
แล้วเบิดหรอบ่เนี่ย
แล้วล่ะค่ะ
เก็บแล้วเหลือแต่เปลือกเนาะ นะครับพระอาจารย์เสถียรนะครับผู้ดูแลครัวนะครับ กำลังนำ แตงกรัวนะครับไม่รู้กลัวอะไรนะครับนี่ มาให้แม่ขาวแม่ชีจัดแจงนะครับ เด้อขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับ โอ้วันนี้เจ้าของร้านนะครับร้านรุ่งเรืองโภชนานะครับมาเองเลยนะครับเนี่ย <laughs> ไม่ได้ใส่แว่นนะครับแต่ว่าจำ <laughs> จำได้อยู่นะครับ เด้อนะครับไม่รู้ว่าทำอะไรถวายพระสงฆ์นะครับ
ผัดสายบัวค่ะ
ผัดสายบัว สายบัวมาแต่บ้านไผ่ใหญ่นะครับ แม่
วันนี้มีรหัสนะคะ
เหรอ
วันนี้มีรหัส
รหัสอีหยังรหัส เซรหัสอะไรยังไม่เข้าใจเลย
อะไรสุดนี้แล้วไม่รู้
ดื้อนะครับนี่ผัดสายบัวนะครับ
เดี๋ยวพระอาจารย์จะส่งรหัสไปก็เลย บอกว่าวันนี้มีเส้นมีสาย
โอ้
ขนมมียัดมียัดด้วย
นี่นะครับยัดไส้นะครับ <laughs> ยัดไส้แตงนะครับเมียนบ่เหรอฮือ อันนี้เส้นนะครับ
แผนกเส้น
นี่นะครับเส้นนะครับวันนี้ไม่ได้ใส่แว่นตามานะครับ
แผนกเส้นค่ะวันนี้
มองไม่รู้ใครเป็นใครนะครับเนี่ย
แม่ชี
<laughs> หนุ่มเหมือนทุกคนนะครับเพราะว่าตามัวมัวนะครับ
แอนหมดเลย
เอาสามแว่นมาเลยอยู่
สามแว่น
นะครับมีเส้นเด้อนะครับผัดมีเมียนบ่เหือ
แอน
เลี้ยวเราบ่เนี่ย
ค่ะอันนี้เร็วเลยเลย
นะครับสมัยเป็นเด็กจะชอบมากนะครับเนี่ยนะครับแย่งกันเลยนะครับกับพี่สาวนะครับ
แฟนเขาอ่อนเนาะมันนานนะน
ถ้าทำสาคูนี่นะครับยังไม่ได้ใส่กะทิก็หมดก่อนแล้วนะครับ
แม่นบอก
อันนี้พูดสมัยเป็นเด็กนะครับ เด้อนะครับนี่นะครับนี่
แม่ห่อข้าวต้มผัดกล้วยเบิดก่อน
ใคร <laughs> นะครับข้าวต้มผัดนี่กล้วยหมดก่อน <laughs> โอ้ยไม่อยากจะเล่าอดีตตัวเองนะครับ
อันนี้ขนมเทียน
มันโหดร้ายเหลือเกินนะครับ ต้นไม้ต้นไม้ต้นใดนี่ว่ามันตกมาเบิดแล้วมองใดเคยขึ้นนะ
ก็ใส่ขนมเทียนพัดใส่ที่ไม่ใหม่ประมาณใส่เบิดก่อน
เด้อนะครับ นะครับ ร้อยสิบสองรูปนะครับเฉพาะพระนะครับแม่ขาวแม่ชีสี่สิบกว่าชีวิตด้วยกันนะครับก็เลยแบบนี้นะครับ งานครัวเลยเป็นงานที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้นะครับป่วยก็ต้องมานะครับยกเว้นจะไปโรงพยาบาลนะครับไม่เป็นไรนะครับ <laughs>
อ่า
ไข้ขึ้นระบบเมซี่อัน
ลาบ่
อุไรวันการสั่งไหม
ไปอยู่ค่ะ
ไม่ได้ไปเยี่ยมเลยนะครับ นะครับทำแผนกของหวานนะครับจัดผลไม้มาผลไม้ไปนะครับเป็นมะเร็งปอดนะครับ
เอาลงอีกจะหน่อยบ่สิ
ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันยังไงนะครับ
ไปถามกันมัน
เด้อ สงสัยอยู่ใกล้คนสูบบุหรี่นะครับ
เมื่อก่อนอาจจะอยู่โรงงานที่เป็นมลพิษ
อ๋อ พระอาจารย์มหาวิเชียรวรคุโนก็ไม่สบายนะครับมื้อเช้านะครับ สุขภาพไม่แข็งแรงนะครับ ไม่เหมือนคนมาถ่ายรูปนะครับ
แม่น้อยเกียร์เกียร์ออกมาเอาน้ำให้แม่นัน
อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับเนี่ย
ไว้ไม่เกียร์เกียร์ เออเกียร์
นะครับ ใส่ใจนะครับทำอาหารอร่อยนะครับแม่ค้าแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อสังเกตได้จากพระนะครับ มาอยู่ใหม่ๆนี่ไม่กี่กิโลนะครับพอหลายปี <laughs> พรรษาละกิโลเลยนะครับขึ้นมานะครับ <laughs> คนคนทำจะผอมนะครับแต่คนฉันจะอ้วนนะครับ
ถ้าสังเกตคนเขานี่ คนทำใช้พลังงานเยอะ
โอ้ สงสัยเปิดประเด็นผิดนะครับ เด้อนะครับ มาอยู่ใหม่ๆนิดน้ำหนักไม่ขึ้นมากนะทุกวันนี้ขึ้นปีละหนึ่งกิโลนะครับ <laughs> เด้อนะครับอาหารอร่อยนะครับเนี่ย <laughs> แผนกส้มตำนะครับ แผนกส้มตำกับแผนก ล้างแตงฝานแตงนะครับเนี่ย เก็บไว้นานแล้วนะครับใส่ตู้แช่ไว้นะครับกว่าจะได้มานะครับเตรียมถวายพระเจ้าพระสงฆ์นะครับต้องผ่านเวลาหลายวันนะครับ แผนกนึ่งข้าวนะครับแผนกนึ่งข้าวแล้วก็นึ่งนะครับ เด้อนะครับ ยังรับสมัครอยู่เด้อผู้ใดใครก็ตามจะอาสานะครับมาช่วยงานที่กะปิภูมิลงครัวนะครับ
สาธุ
ใครมีปลาร้าอร่อยอร่อยไม่อร่อยก็มาเลยนะครับ
เอามาอยู่ค่ะหมู่บ้านกับนี่
ปลาแดกตอนเก่ามาโลดวัน <laughs>
แม่นค่ะประเด็นตอนที่เจ้าเอามา สาธุสาธุค่ะได้อยู่แต่ขาดยาง
เด้อนะครับ ขาดอีหยังบานนี้
ขาดผมเซ
โอ้ขาดผงชูรส หลวงตาไม่ให้ใส่น้อยนะครับ นะครับ ห้ามห้ามใส่เฉพาะพาลุงตานะครับส่วนพาลูกศิษย์ลูกหาเต็มที่นะครับ
มีเท่าไหร่ใส่
ใส่เท่ากับอายุนะครับสิบปีก็สิบช้อนนะครับ
อืมมาเว้าถือคักเสีย
นะครับอาหารอร่อยนะครับพอมาอยู่มาฉันนะน้ำหนักขึ้นปีละหนึ่งกิโลเลยนะครับ มาใหม่ๆก็ไม่อ้วนเท่านี้นะครับแต่พอนานไปนะครับ ต้องโทษแม่ค้าแม่ชีนี้นะครับไม่โทษคนอื่นนะครับ
ไม่หรอกค่ะ ไม่อ้วนหรอก
พระอาจารย์มหาวิเชียรบ่สบายเด้อ
จ้า
เมื่อเช้าไปเพิ่ง
เพิ่นเพิ่นเพิ่นนี่กัน
บอกวัดอยู่กุฏิเพิ่นหุ่น บางรูปก็ไม่สบายนะครับอยู่ที่ครัวนะครับ บางรูปก็ป่วยไข้นะครับ ขาดไม่ได้คือน้ำตาลนะครับความหวาน โอ้ย นะครับแผนกนึ่งข้าวนี่คัดมาแต่ยโสธรนู่นนะครับ กล่องข้าวน้อยนะครับ เสริมนะครับรอครูบาอาจารย์ไปบิณฑบาตกลับมานะครับ เป็น ข้าวเสริมนะครับเป็นกล่องเป็นกล่องไว้นะครับ แกะระบบกระเทียมของหอม เฮ้ย เมื่อไม่ได้แกะ
วัน
เด้อนะครับ วันนี้มีเมียขาวนะครับมาช่วยเตรียมภัตตาหารช่วยแม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ อยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับอาศัยพละกำลังเรี่ยวแรง นะครับของครูบาอาจารย์บ้างของญาติของโยมบ้างนะครับช่วยกันจัดภัตตาหารนะครับ ครัวเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เมื่อก่อนพระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าไปจ่ายตลาดครั้งละหมื่นกว่าบาทนี่ก็ว่าเยอะแล้วนะครับ แต่หลายปีเพิ่มขึ้นก็จากหมื่นหนึ่งเป็นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นทุกวันนี้เจ็ดหมื่นกว่าบาทนะครับเฉพาะค่าภัตตาหารค่าผักผลไม้ เนื้อหมูเนื้อไก่ต่างๆนะครับ อาจจะเป็นเพราะของแพงขึ้นแล้วก็ครูบาอาจารย์มากขึ้นนะครับ กับปิยภูมิโรงครัวนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับขยายครั้งที่สามแล้วนะครับ สมัยก่อนอยู่ประมาณสามสิบกว่ารูปก็ขนาดหนึ่งนะครับพอเริ่มขึ้นมาแปดสิบกว่ารูปก็ขนาดหนึ่งนะครับ พอร้อยกว่ารูปนี่เพิ่มขยายใหญ่เลยนะครับเพื่อให้ได้อยู่ กันอย่างสะดวกสบายแต่เป็น ระบบเปิดนะครับเข้าได้ทุกทิศนะครับ เด้อนะครับ อันนี้แผนกกล้วยนะครับเนี่ย กำลังเตรียมกล้วยถวายพระนะครับ เด้อ บ่มีคนป่วยบ่มื้อนี้
มีค่ะอาจารย์แต่ว่า
มีจักรูปคนป่วย
มีพระอาจารย์พุทธเฝ้าหลวงปู่พินิจอยู่โรงพยาบาลหนึ่งพระอาจารย์มหาวิเชียรแล้วก็แม่ชีล่าแม่ชีคำพันธ์
โอ้ย สีปินโตนะครับนี่ เด้อนะครับ พระก็ไม่สบายเหมือนกันนะครับโยมก็ไม่สบายไม่ชีแม่ขาวนะครับ มีแม่ชีที่ทำแผนกจัดของหวานนะครับเป็นมะเร็งนะครับมะเร็งปอดนะครับ แต่ว่าอาการไม่หนักเท่าไหร่นะครับมาดูแลที่ นะครับห้องพยาบาลของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ยังไม่ได้ไปเยี่ยมอาการเลยนะครับ เด้ออันนี้เป็นบรรยากาศที่กับปิยภูมิโรงครัวนะครับ ไม่ได้ออกไปบิณฑบาตกับครูบาอาจารย์นะครับ ก็เลยมาถ่ายภาพที่กับปิยภูมิโรงครัวแบบนี้นะครับ นี่นะครับเจ้าหน้าที่โรงครัวนะครับ เสียงกวดแต๊ดแต๊ดอยู่นี่นะครับพระอาจารย์เสถียรนะครับ ห่วย โอ้ต้องรอต้องรอพลังงานมากนะครับมาย้ายธรรมาสน์นะครับ
เนี่ยครับเพื่อนครับ
เฮ้ เด้อนะครับ อันนี้ขากล้องนะครับขาตั้งกล้องนะครับลกเหลืออยู่ตรงนี้นะครับ จักจักลูกเมื่อปะเนี่ยดูได้ลงครัวน้ำกันนี่
เพิ่นจัดให้ช่วงที่มีงานนั่นสิบลูกนะครับ
ตอนนี้เหลือ
ตอนนี้เหลืออยู่ผมน่ะติ
เดี๋ยวเดียวนี่วะ โอ้ย นะครับ
เขาเจ้า
กับพระอาจารย์พระครูนะครับหัวหน้านะครับอาจารย์เสถียรเป็นเลขานะครับ
ไปเบิดแล้ว เพราะว่า เพราะว่าเพิ่น ก็ไปเรียนไปหยัง แยกย้ายกันไป
ยังเขาเรียนอยู่บ่เจ้าของซุมื้อนี้
ผมก็ ไปอยู่ครับ
นะครับว่าที่ประโยคสามนะครับว่ามานานแล้วนะครับเอาขออยู่กันถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ